สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องรางเกาะลอยฟ้าหลุมดำเวอร์ชั่นนรกของเทพีไนกี้นะความสามารถของจี้นี้นะครับทุกการทอยเต๋าของฉันก็จะมีโอกาส70 เปอร์เลือกไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังเมื่อเลือกแล้วสามารถวาร์ปไปในระยะที่เราทอยเต๋าได้นะครับเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาส 80 เปอร์สร้างหลุมดำเชื่อมต่อนะผมเนี่ยจะลองเล่นกับ Evo Vampire DD นะครับเซตผมจะเล่นก็มีเกาะลอยฟ้าหลุมดำเวอร์ชันนรกของเทพีไนกี้ หมวกอาร์คชิล โดรนสร้างโล่และก็ โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนเทศเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจี้นี้เอาไปเล่นกับ Evo Vampire DD มันจะเป็นยังไงนะครับผม มาเจอกับ เทพีไนกี้มาพร้อมกับ costume เลยนะ
ได้เล่นเป็นคนแรก
ได้เริ่มเล่นคนแรกนะลิ้นพันกันแล้วผม มี buff ด้วยอุ้ยใส่จี้ใหม่มาด้วยนะ ไม่เดินหน้าถอยหลังนะทุกคนถ้าไม่เดินหน้าถอยหลังมันก็จะ ไม่วาร์ปนะ
12
ไม่วาร์ปเคลื่อนย้ายไปในแถว ปั๊บก่อสร้างก่อสร้าง ปั๊บ ฮะ ไม่จ่ายเงินค่าก่อสร้างคูณ5เพื่ออัปเกรดเป็นแลนด์มาร์กด้วยนะไม่เดินหน้าถอยหลังด้วยว้าว เบิร์นไม่ได้ด้วยนะเบิร์นไม่ได้อีก ปั๊บสุ่มสร้างแลนด์มาร์กมาทีนึง ป่าดาไปแล้ว สลับหลุมดำมาทีนึง ยังไงเนี่ย ถอย12ไปนะ อ้าวเก็บดาบไปเนี่ย ไม่ไปนะตัดเมืองเราไปทีนึง เอาแล้วเอาแล้ว เขาใส่เกาะลอยฟ้าหลุมดำมาด้วยนะ เวอร์ชันซุปเปอร์นะโอ้ยอย่าเพิ่งขังคุกนะเพื่อนอย่าเพิ่งขังคุกโอ้ยโชคดีที่ไม่ขังคุกนะ ดูดไปทีนึง ใจเย็นใจเย็น ไม่สลับหลุมดำด้วยนะใบแดงนะปิ้วไม่ไปนะครับไม่ไป ถอยก้าวทีนึงใบแดงนะใบแดงนะ เกือบไปแล้วเดินหน้าถอยหลังแล้วนะ ทีนี้แหละทีนี้แหละโอกาสเรามาแล้วเบิ้ลไว้ลูก ปั๊บ วาร์ปเลยนะครับ ก่อสร้าง สร้างดีไหมลองสร้างก่อนดิเผื่อมันสุ่มสร้างแลนด์มาร์คมับไปทีนึงไปมุมหรือไปดิวเตะไหมเนี่ย ไม่ไปนะ อ้าวไปนี่ไปนะครับฟ้าอ้าวอย่างนี้ก็จบวิกเลยดิ ปั๊บสร้างดำเชื่อมต่ออยู่นะลืมบอกไปว่าสร้างดำเชื่อมต่อปั๊บ เบิ้ลสองได้ไหมไอ้ไม่เดินหน้าถอยหลัง แหม อย่างดีที่เบิ้ลอยู่นะ ก่อสร้างก่อสร้างปั๊บ สร้างเลยดีกว่า ฟับเผื่อสุ่มสร้างแลนด์มาร์คไปที่หัวมุมหรือที่พิเศษไหมอ้าวไม่ไปนะ เดินหน้าถอยหลังโอ้ยเดินนาที เดินหน้าถอยหลังวาร์ป เตรียมวาร์ปเลยมับโอ้ย ชนะไนกี้ตำนานด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
มา เจอกับ ตำนานไนกี้นะมีกันวิกมาปะเนี่ย
เย้ ได้เล่นเป็นคน
พกกันวิกมาปะเนี่ยไม่พกนะมี buff ด้วยนะ buff เป็นโดนกะปี้เนาะใส่มัดแมวเหมียวมาอีกโอ้ยโหดไปไหนวะเนี่ย เดินหน้าถอยหลังนะ เดินหน้าถอยหลังแล้วก็เตรียม warp ฟับ warp เลยนะครับฝ่ายตรงข้ามไม่มีเนเทศผมก็ใส่จี้ใหม่มาด้วยนะ ดาบจักรพรรดิโอ้ยอิด
ตาฉัน
ฟับไอ้ไม่สุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะแล้วก็ไม่ก่อสร้างแลนด์มาร์กด้วยไม่เดินหน้าถอยหลังอีกไอ้ เนี่ย ไอ้เกาะลอยฟ้า <laughs> ฟับเอาไหมสร้างแลนด์มาร์กเลยดีกว่า ฟับโดนก๊อปปี้ก็ติดไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนก๊อปปี้เขาไม่ติดนะ ผมจะหลบไปไหนดีนะหลุมดำวางเดินหน้าถอยหลังนะเดินหน้าถอยหลังฟ้าไปวางเมืองคู่ดีกว่า เดี๋ยวไปวางเมืองคู่ไปวางเมืองคู่ ฟับเขาไม่มีเนเทศนะวาสบายสบาย ฟับ ยังไงสุ่มสร้างแลนด์มาร์กไหมพึบไปมุมหรือพื้นที่พิเศษไหมโอ้ไม่มีอะไรออกเลย เยี่ยมไปเลย หลุมดำวาง ป่าดาบไหมเนี่ยป่าดาบนะ ฟับ ไงเอ่ย มัดแมวเหมียวถอยกับหลังไหม เขาไม่ได้เอาหลุมดำมาเขาน่าจะเก็บดาบยากเลยนะ เอาวืดไปแล้วนะครับทอยวืดไปแล้ว ไม่ทำไอ้นี่เหรอ ไม่ทำเกาะลอยฟ้าเหรอ เฮ้ยเกาะลอยฟ้าดีนะเล่นกับไนกี้เนี่ยโหดเลยนะ แถมเปอร์เยอะด้วย คือทำอีเวนต์เนี่ยได้เปอร์เท่ากับตอนที่ทำ อีเวนต์มันมาอีเวนต์มันมาต้องเติมซุปเปอร์ใช่ไหมถึงจะได้เนี่ยถึงจะได้เดินหน้าถอยหลัง70เปอร์ ว้าวดีไตหา หักหลังผู้เล่นรัวๆต่อไปอย่าไปทำซุปเปอร์นะทุกคน ทำแค่ธรรมดาไว้พอหรือไม่ต้องทำรออีเวนต์แบบเนี้ย รออีเวนต์มา support การ์ดเนี่ยมันก็ให้เปอร์เท่ากับอันนี้เลยเวอร์ชันซุปเปอร์เลย ป่าดาบนะครับอัดวับเรียบร้อยเนเทศไปแล้วเดี๋ยวเราจะ เบิ้ลก่อนเบิ้ลก่อนเบิ้ลได้ไหมลูกเบิ้ลได้นะ
12
ฟับ วาร์ปนะครับวาร์ปบอกเลยไม่มีเนเทศนี่วาร์ปกระจาย ฟับสุ่มสร้างแลนด์มาร์กไหมไม่ก่อสร้างแลนด์มาร์กนะ
ตาฉันแล้ว
อ๋อ สุ่มสร้างแลนด์มาร์กไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเบิ้ลสองทีนึง
2
เรียบร้อย ฮึบ มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ผู้พิทักษ์ดวงดาวเอลเน่นะมีการวิ่งไหมเนี่ย โดนโล่ราชาที่ถูกเนเทศ ไม่มีนะไม่มี การวิกนะไปเลยเราไม่มีโดก๊อปปี้ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะตบบันเทินเลย ทำได้ไหมนะ เสียดายมันไม่เดินหน้าถอยหลังถ้าเกิดมันเดินหน้าถอยหลังมีโอกาสที่จะจบได้นะ เพราะว่าพื้นที่ลาย4เนี่ยมันมีแค่5เมือง พื้นที่ลาย2เนี่ยมี6เมืองนะไปมุมหรือไปนี่พิเศษ ยังไม่สุ่มสร้างเป็นมาร์กนะ ฟ้าบ หลุมดำไม่ติดด้วยนะ ฟ้าบ สุ่มสร้างเป็นมาร์ก เราเบิ้ล2ทีนึงปั๊บเบิ้ล4ได้อยู่วาร์ปดีไหมยังไม่วาร์ปยังไม่วาร์ป ยังไง ไม่สร้างแลนด์มาร์ค ถอย3วาร์ปดีไหม วาร์ปเลยเผื่อไม่เนเทศเอาเนเทศนะ ฟับสุ่มสร้างแลนด์มาร์คเอ้าหลุมดำไม่ออกนะโอ้ยหลุมดำไม่ออก หลุมดำไม่ออกก็ไม่ไปดิ ยังไงเอลนี่ เดดมอนพร้อมวิ่งสุดๆเอาแล้วเขาน่าจะมาตัดเมืองแน่เลย ปั๊บนั่นไง สบายสบายนะเมืองไม่แพง วิ่งไปแล้ว สร้างวงเวทด้วยนะสลับหลุมดำไปทีนึง เบิร์น12กลับหลังไปนะ ไงจ้าไปแถวนะครับไปแถว ปล่อยแป้นนะครับแป้นเลดมันวิ่งสตาร์ทตกวงเวทสุ่มสร้างแลนด์มาร์คภายในลายแรกนะอ้าวไม่มีอะไรอ้าวเป็นงั้นแหละ เราละทีเนี้ย เดินหน้าดีกว่าเนาะ ปั๊บเบิ้ลลูกโอ้ยไม่เบิ้ลอ่ะ ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ล ฟับยังไงสุ่มสร้างแลนด์มาร์ค สุ่มสร้างแลนด์มาร์คไปทาสีไหม เดี๋ยวเราไปทาสีดีกว่าฟับ เคลื่อนย้ายไปแถว ฟับอ้าวทาสีนะฟับ เอาหลุมดำวาง ยังไงเนี่ย เอาหลุมดำวางฟับ เหี้ยโดนขังฟองสบู่นะเลยไปไหนก็ได้ไม่ได้นะ ยังไง วิ่งไปแล้ว ฟับตกหลุมดำเรามีมุดหลุมด้วย สลับหลุมดำมาทีนึง ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เบิ้ลสองไปนะ ยังไงเนี่ยวิ่งไปแล้ว เฮ้ย <coughs> ยังไงเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เดินหน้าถอยหลังไหมเนี่ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน ถ้าเดินหน้าถอยหลังนี่ มีโอกาสแพ้เลยนะอ้าว งานเข้าโชคดีได้ไม่วิ่งอ้าว เดี๋ยวนะเราไม่วาร์ปด้วยทุกคนถ้าวาร์ปเนี่ยก็มีโอกาสชนะแล้วเนี่ยโอ้โหไม่วาร์ปเฉยเลยทำไงดีวะเนี่ย ทำไงจะเบิ้ลได้เนี่ยเบิ้ลหน่อยลูกเบิ้ลหน่อย โอ้โห เนี่ยแค่มันวาร์ปก็จบแล้วเนี่ย70 เปอร์ไม่ติดนะ สุ่มสร้างแลนด์มาร์ค เขาทอยผ่านจุดสตาร์ทก็ ลบการทาสีกลับไปเป็นของเขาแล้วเนี่ยเขาก็ชนะแล้วนะ เอายัง <laughs> ยังไงของเขาเนี่ย อัดลบการทาสีเรียบร้อยโอ้แพ้ผู้พิทักษ์ มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
ตำนานไนกี้นะมีการวิกเปล่า ไม่มีการวิกนะเอาสลับหลุมดำมาด้วยโอ้โหแต่ว่า เขาไม่ได้อับบับนะ ไม่อับบับเหรอ <laughs> อับบับ แต่เขาก็ใส่ดวงกระปีมาอยู่ดีเนาะใส่กันทาสีมาด้วยประเด็นน่ะ เดี๋ยวเราจะ ก่อสร้างปั๊บ ไม่สร้างแลนด์มาร์คแล้วกันปั๊บสุ่มสร้างแลนด์มาร์ค สุ่มสร้างแลนด์มาร์คเบิ้ลสองได้ไหม เบิ้ลสองได้นะครับเบิ้ลสองได้ ปั๊บ เคลื่อนย้ายไปในแถว ปั๊บ เดี๋ยวเราก่อสร้างก่อนนะ ปั๊บสุ่มสร้างแลนด์มาร์กวะเนี่ยไม่สุ่มนะเดี๋ยวเราจะทอยกลับหลัง มันเดินหน้าถอยหลังใช่ไหมแล้วก็วาร์ป เพื่อจะลงตรงนี้หมุนสุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะถ้าสุ่มสร้างแลนด์มาร์กก็คือจบยังไงฮึบไอ้ไม่สุ่มสร้างแลนด์มาร์ก
สร้างแลนด์มาร์ค
ปาดาไปทีหนึ่ง สลับหลุมดำ ฟับขังคุกเลย โถ่เอ้ยไม่สุ่มสร้างแลนด์มาร์กอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปาดาไปแล้วนะ หลุมดำวางก่อล้าง จุวิกเลยไหมเนี่ย เบิ้ลสองไปทีนึง ไปลงเมืองแล้วนะ ตัดเมืองเราใช่ไหมเนี่ย ชิโร่ชิโร่ เอา ยังไง ต่อให้11ใบ ใบแดงนะไม่มีอะไรหรอก <laughs> อาบได้สบายนะเราโดนขังคุกอยู่ ปั๊บ ปาดาบไปทีนึงโอ้ยโชคดีที่หลุมดำเขาไม่ติดนะมาไม่เดินหน้าถอยหลังนะเราอะ ฟับ
12
ก่อสร้างก่อสร้าง ฟับ เผื่อมันสุ่มสร้างแลนด์มาร์คอึ๊บ ไม่เดินหน้าถอยหลังโอ้โหไม่เดินหน้าถอยหลังก็ไม่ว้าปะดิอย่างงี้ เบิ้ลสองได้ไหมเบิ้ลก่อนเบิ้ลก่อนเบิ้ลฟรีได้นะ ก่อสร้าง ฟับ โดนก๊อปปี้เขาติดไหมเนี่ยโดนก๊อปปี้เขาไม่ติดนะหลุมดำวางเอาไม่สลับหลุมดำนะอ้าว เดินหน้าถอยหลังนะโดนก๊อปปี้ก็ไม่ติดนะครับ อย่างนี้ก็โดนสิมับไปทีนึง มา เจอกับ เทพีไนกี้ตัว ตำนานนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นคนที่สองโอ้โหพร้อมกับบัตรชงบัตรเชิญโอ้โหเต็มสูบเลย โคตรโหดเลย อีกตั้มนะใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะป๋าดาบนะครับป๋าดาบ เก็บดาบ ยังไงเนี่ย ดูด้านหลังตีช่องทีนึงโอ้ยแก้ว ป๋าดาบใช่ไหมอ้าวป๋าดาบนะครับ เขาน่าจะกันเราอะ เพื่อไม่ให้เราจบวิกไง เบิ้ลสองไป ใจเย็นใจเย็น ปั๊บ ดูหน้าหลังตีช่องทีนึง ยังไงเนี่ยใบแดงนะ ปิ้วไม่ไปนะครับไม่ไป ถอยไล่ถอยห้านะ ถอยห้าไปเก็บดาบ ฟับ ดูดหน้าหลังสี่ช่องนะ จากดาบจักรพรรดิ ป๋าดาบไปที่นึงอ้าวเอฟเฟกต์ไม่ติดนะอ่ะเดินหน้าถอยหลังนะครับเดินหน้าถอยหลัง ฟับ
12
วาร์ปดีไหมไม่วาร์ปประกัน ขึ้นย้ายไปในแถวปั๊บก่อสร้าง ปั๊บไม่สร้างแล้วกันเดี๋ยวโดนกระปี้ก็ติด สุ่มสร้างแลนด์มาร์ค สุ่มสร้างแลนด์มาร์ค ปั๊บ เรา ไปแถวก่อนไปแถวก่อนปั๊บแล้วก็ก่อสร้างนะ ปั๊บ ไม่สร้างแล้วกันเดี๋ยวโดนก๊อปปี้ก็ติดไม่สุ่มสร้างแลนด์มาร์คเดินหน้าถอยหลังนะครับเดินหน้าถอยหลังเลือกเดินหน้าแล้วกันปั๊บ ปั๊บ ก่อสร้างนะ สร้าง landmark ไปเลย ปั๊บยังไงสุ่มสร้าง landmark ไปมุมหรือไปพื้นที่พิเศษไหมโอ้ลิ้นพันกันแล้วสุ่มสร้าง landmark สุ่มสร้าง landmark โอ้เสียดายนะไม่ไปพื้นที่พิเศษนะไม่งั้นจบเลยนะครับ ปาดาบนะครับปาดาบ ปั๊บ มากันแล้วมากันแล้ว วาบไปเนี่ย วาบเก็บดาบนะ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย สลับหลุมดำทีนึงดูดหน้าหลัง สี่ช่อง เชิญเดียวโอ้ยหมวกหลุดอ้าวกลายเป็นดีเลยนะทุกคนดีนะสลับหลุมดำไว้อ้าวมากันนะตรงเนี้ยไม่กันเราจบลายสามนะ ป่าดาไปนะครับป่าดาไป หลุมดำไม่สลับใบแดงนะใบแดงนะ ปิ้วอ้าว แดงไปแล้ว <coughs> เราจะทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวนะ เราเดินหน้าถอยหลังใช่ไหม เบิ้ลได้โยเดี๋ยวเอาหลุมดำออกก่อน ฟับ เอาหลุมดำออกนะไปมุมหรือไปนี่วิเศษ ปั๊มเงินก่อนไหม ไปแดงฉัน ปั๊บถ้าเดินหน้าถอยหลังทีนึงรู้เรื่อง ห้าได้ไหมห้า เดินหน้าถอยหลังนะจะถอยห้า ออกเก้าแต่ไม่เป็นไรเราวาร์ปได้นะครับ จบลายไปเลย เป็นไงบ้างทุกคน มันก็พอเล่นได้อยู่นะกับการเนี่ยผมเอาไปเล่นมามันก็มี แพ้บ้างชนะบ้างนะ ใครสนใจนะครับก็จัดได้จี้นี้ work อยู่ work อยู่นะแถมได้เปอร์เยอะด้วยไม่ต้องเติมตังค์ให้เป็นซูเปอร์ด้วยใครที่เติมตังค์เป็นซูเปอร์ก็ได้เปอร์เท่ากับจี้นี้แหละอ่ะใครสนใจจี้นี้ก็ไปตามหากันแล้วกันยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย